สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ แม่ว่ากินผลไม้ทางทิพย์กินไก่ไก่อะไรทิพย์
ไก่ทอดแม่จะเอาไปทำไม
ไม่ว่ามันจะได้เห็นยกขึ้นมาเนี่ย
นี่ไงวันนี้เห็น
นะ
ไก่ทอดแล้วก็มี honey biscuit honey butter biscuit แล้วก็มีไก่ไม่มีกระดูกเยอะมาก
เลยกินผลไม้วันนี้ มากินน้ำกันจ้าพี่น้อง กินกล้วยก่อน
มันเป็นแบบเนี้ย
อะไรน่ากินจังเลยอ่ะกรอบๆน่าดูเลยนะ
ข้างบนมันกรอบมันเป็นแบบทาเนยแล้วก็ ทาด้วยน้ำผึ้งอีกทีหนึ่ง
ลองชิมไหมทิพย์
ก็ขอชิม
อุ้ยกินไม่หมดอยากกินชิมนิดนึง
ไม่กรอบมาก
เขาทำมาจากอะไรนะ
แป้งค่ะข้างล่างมันแป้ง
แป้งทอดฟูๆเนาะกรอบๆ กล้วยหอมพี่น้อง
อืม
พี่ว่าอีกหนึ่งแม่เนาะไม่รู้หนึ่งป่ะ หวานพี่น้อง
แล้วเนี่ยหนูจะไปซ้ำ21ไม่รู้ซื้อจะไม่ทันหมดเวลา อันนั้น821เหมือนเนี่ยอยากกินมากเลย
ลูกพับ เดี๋ยวต่อกินลูกพับ แม่กินลูกพับอีกนิดนึง
ถือขึ้นมาก็ลูกพับ
<laughs> ก็ลูกพับอ่ะเนี่ยลูกพับเดี๋ยวจะปอกลูกพับต่อ
ไม่ก็หนูเพิ่งพูดเมื่อกี้พูดอะไรเกี่ยวกับหนูอยู่
เอาก็ที่พูดที่พูดที่ไปแม่พูดของแม่นะ
หนูก็แบบแล้วแม่ไม่มองกล้องแม่ไหลเลยนะหนูลูกพับ
เอา อ่ะ พี่น้อง วันนี้จะทิพย์อยากกินไก่
เมื่อวานหนูก็กิน
ว่ากินไก่อะไร ที่ทำงานนะ โอ้ยกินไก่ทุกวัน ตัวกินไก่วันนี้ <laughs> ตัวกินไก่เนาะ วันนี้ไม่ว่าอยากกินผลไม้พี่น้อง พี่เลยมากินไหมอันเด็ดปอกให้นั่นแหละ
เร็ว
เอาเดี๋ยวกินไม่กินดิกับมาแบ่ง
มาหยิบเลย
เนี่ยเดี๋ยวยื่นให้ มารับกิน
ไก่มันกรอบมากมันร้อนๆอ่ะ
ก็เลยมาเอาดิมันกรอบ
รีบมากินแต่มันไม่ร้อน
ๆแล้วพี่น้องยื่นมือมาเอาจ้ะเดี๋ยวปอกลูกพับให้ ปอกลูกพับให้กินมากจ้ะ
กว่าจะยื่นมือมา
<laughs> มาจ้ะพี่น้องใกล้ๆป๋ากินบ้า <laughs> ป๋าไปโรงพยาบาลป๋าไม่กินนะ นั่นป๋าซื้อมาสึกว่าสุกเละมาก พอวันนี้ซื้อมา มันก็ยังแข็งๆแต่มันกินได้แข็งดีกว่า
มาเร็วมาเร็ว ฉีกเข้าไป ชิ้นตอนใหญ่ๆอร่อย
อร่อยปะ
ถ้าเป็นไก่เท็กซัสอะมันจะไม่ปรุงเยอะมากเนี่ย
นะ
หรือว่าเขาทำจืดกว่าแบบ KFC แล้วแต่คนชอบ
หวานพี่น้องลูกพับหวานกรอบ มาจ้ามากินน้ำกัน หวาน เอาไปชิมไก่หน่อย
แล้วบอกว่าไม่กินตับ
ก็ที่บอกว่ามันหวานมันเราจะชิมรสชาติไงมันเป็นไง
นี่อันนี้กินอันนี้
ดูนี่มันกรอบกว่า <laughs> อันนี้มันไม่กรอบ
อันนี้กรอบอันนี้กรอบกว่าเพราะเนี่ยหักมา อ่ะเอาอันใหม่ก็ได้
เอาไก่
เร็วจะหมดแล้ว
เนี่ยเดียว
ขอ
แต่ว่าไม่มีแต่หนังเนี่ย
อร่อยนะไม่ของก็อร่อยมานี่มาฝั่งนี้จิ้มจิ้มมาจิ้มน้ำจิ้มก่อน ไม่กินพร้อมเนื้อ
อร่อยเนาะ
มันไม่ได้เหม็นน้ำมันนะ
มันชอบ
ขนาดตรงหนังกรอบๆอ่ะมันยังไม่เหม็นน้ำมันเลย
ปกติถ้าหนังเดียวมันไม่อร่อย
เดี๋ยวนี้ฝั่งนู้น
อ๋อ
มันเราจะโดนเนาะ
แต่มันชนขา
เอาไม่เห็นกระจกกระจก
ไม่เห็น
ไม่เป็นไร เอาทิชชู่ให้หน่อยดิ อร่อยอยู่นะไก่ มันกรอบเลย มันใหม่ๆมันเลยกรอบ
แป้งเนี่ยมันนุ่มมาก
มันไลฟ์สดขายนาฬิกานะ
ถ้ามันไม่เอาของมาเติม
เอาตามเนี่ย เร็ว
หนูว่าละเมื่อเช้าหนูก็เพิ่งพูดว่าถ้าจะให้ไลฟ์สดอะเอาของมาเติมหน่อยนะก็ไม่เอามาหรือว่าหนูก็ไม่ไลฟ์
มันเซลล์ลดราคาไปแล้ว ชอบแค่กระดูกเนี่ย
อิ่ม
เพราะอันนี้สองอันก็อิ่มแล้ว
หนูเพิ่งกินอันเดียวอันที่สอง
วันนี้บ่มีส้มตำพี่น้องบ่ได้ตำส้มตำ ว่านหนูกิน ส้มตำซั่วไป ซั่วไอ้ มาม่า ใส่บักหุ่งอ่ะแซ่บ น้ำจิ้ม ทำไมพี่แกะพี่เลแกะมาอันเดียว แกะไม่เสร็จ
อย่างละอัน
พี่เลไม่กินเหรอ หมูพับอ่ะ
ยัง
กินไก่เลย
อิ่มแล้ว
เมื่อก่อนเนาะค่ะเพิ่งกินทีหลัง มีส้มไหมที่ ลองชิมส้มดิ
อืม
เมื่อกี้มันกินผลไม้
อยากกินลูกพลับเนี่ย
มันหมดไปแล้ว
เอ้าก็นึกว่าจะเหลือให้หนูกิน
เดี๋ยวบอกให้ใหม่ อันชิมส้มนี้วิตามินซีนะ
หนูกินไปแล้ว
อันเดี๋ยวค่อยปอกให้ใหม่ ชิมนี้ที่หวานค่ะ
กินส้มก็ได้นะ อยากกินลูกพลับเนี่ย
เดี๋ยวปอกให้งงเนี่ย
กินตั้งหลายชิ้น ทำไมแม่ไม่กินที่มันหลากหลายเลยทุกอย่าง ส้มกินไปหรือยัง
กล้วยลูกหนึ่งแล้วลูกพลับเป็นลูกหนึ่งแล้วเนี่ยส้มนี่ ส้มก็หวาน เนี่ยมันเงินมันเป็นตะหวานตะหวานพี่น้องออกหวาน หวานอมเปรี้ยวนิดนึง
ไม่เห็นเปรี้ยวเลย
ของใส่ไม่กินนี่มันหวานเลยมากินนี่ออกเปรี้ยวนิดนึง หวานนำ
ถ้าแม่ฝากช่อง
เดี๋ยวประกันพี่น้องเดี๋ยวจะคอยมาบอกไอ้นี่ดูภาพแห่งทิพย์ ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บด้วยนะพี่น้อง ฝากกดติดตามให้แม่วาในจ้า ต้องคอมเมนต์ทักทายกันได้จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ